ครับสมาชิกเพื่อนกับหนุ่มเต็งประจำวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับ ทีเด็ดหนึ่งคู่หนึ่งตัวนั้นนะครับกดินก็ฝากด้วยครับในกลุ่ม ไลน์ Square แอดไลน์มาที่เลท ที ดี เจ็ดแปดเก้า ข้างหน้าก็จะมีแอดนำหน้าโดยในกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอลมวยเน้นกีฬาในสมาชิกได้ลุ้นทุกวัน วันนี้นำมาฝากสมาชิกเช่นเคยหนึ่งคู่ในเน้นศึกบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับ แข่งเวลาสี่ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยระหว่างทีมมิเช่นกัดบัตกับ เบรเมนนะครับ เจ้าบ้านอันดับที่สิบสี่ สองนัดมีหนึ่งแต้มทีมอันดับที่สิบหก สองนัดก็มีหนึ่งแต้มเช่นกันนะครับ เจอกันล่าสุดนะครับกัดบัตชนะไปสี่ประตูต่อสอง มาดูฟอร์มนัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับล่าสุดทีมเจ้าบ้านมิเช่นกัดบัตนะครับชนะชาเก้ไป สองศูนย์ ในเกมกระชับมิตรส่วนเบรเมนนะครับล่าสุดเสมอทีมเลเวอร์คูเซ่นไปสามประตูต่อสาม มาดูบทวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยแล้วกันนะครับก็เตรียมเกมนัดที่สองที่สามในเกมลีกของทั้งสองทีมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เจ้าบ้านมิเช่นกันบัตรลงสนามกลีมาสองนัด ไม่ชนะใครเลยเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับส่วนเบเมนก็ลงไปสองนัดเช่นกันก็ไม่ชนะใครเลยเช่นกันนะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง เจอกันแล้วเริ่มผมมองผลงานหลังไปแน่นอนครับทีมเจ้าบ้านมิเช่นกันบัตรดูดีกว่าราคาที่กัดบัตรต่อในราคาปอปอ แน่นอนครับมองผลงานตามฟอร์มถือว่าฟอร์มไม่ดีทั้งคู่มาเจอกันสำหรับค่ำคืนนี้แต่เกมนี้มิชชั่นกระบัดได้เปรียบเตะในบ้านดูจากฟอร์มโดยรวมช่วง pre-season ดูดีกว่ากับฟอร์ม ของเบเมนที่ ไม่ชนะใครเลยเจ็ดเกมล่าสุดทุกรายการนะครับ เสมอไปหกแพ้ไปหนึ่งนะครับ แล้วก็เจอกันฤดูกาลที่แล้วมิชชั่นกระบัดก็ชนะไปกับผมมองว่านักลงทุน อยู่ทีมมิชชั่นกระบัดดีกว่านะครับ พยายามที่กดติดตามมาด้วยครับที่ได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ